บอยเฟย์ถูกแซวกระหน่ำเต้นคู่กันมุ้งมิ้งลงคลิปวันเดียวคนดูเป็นล้านแล้ว ต้องยกให้เป็นอีกหนึ่งคู่ของคนคลั่งรักแห่งปีเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมาดเกรียนบอยปกรณ์กับนักร้องสาวเฟย์พรปวีณ์ที่นับวันก็ยิ่งโชว์ความหวานออกมาให้เห็นจนฟุ้งกระจายเต็มไปหมดล่าสุดบอยปกรณ์ก็ได้แท็กทีมกับเฟย์พรปวีณ์เต้นเพลง Me Too ของวง ที ทู วัน คู่กันขณะอยู่บนรถ พร้อมใส่ acting ตามแบบฉบับของความมุ้งมิ้งสุดๆ งานนี้แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันกระหน่ำ อาทิไม่คิดว่าจะได้เห็นมุมนี้ของเฮีย น่ารักพ่อคนข้างรัก และที่สำคัญคลิปนี้อัปโหลดผ่านทาง ติ๊กต็อก ได้เพียงวันเดียว แต่ยอดคนดูพุ่งทะยานไปล้านกว่าแล้วจ้า บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลย จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ